หลังจากที่เราได้ทำการ develop ตัวเจ้า Multimodal Live เอ พี ไอ ของ Gemini เนาะแล้วก็ทางผมลองได้ทำตัว Avatar ใส่เข้าไปครับเพื่อจะได้ทำเป็นตัว Virtual Avatar เพื่อจะได้รองรับแบบการโต้ตอบและเป็นตัว ทรี ดี มาใส่ ผมจะลองปรับอีกทีหนึ่งส่วน Source Code เดี๋ยวผมจะทำ tutorial ย้อนหลังให้นะครับว่ามันเขียนยังไงนะครับ ผมจะมาเป็น all model เป็น all ก่อนเนาะแล้วก็ทำการกด play ขึ้นมาเพื่อจะได้คุยกันมาทดสอบกันหน่อยดีกว่า สวัสดี
สวัสดีครับ
โอเค จะเปิดกล้องนะ ตอนนี้เปิดกล้อง
ครับ
เอ่อยังทายเหมือนเดิมถือปากกาอะไรเอ่ย ปากกาสีอะไร
ปากกาซีดีครับ
<laughs> โอเคเอ่อดื่มเครื่องดื่มอะไรอยู่ตอนนี้
จากภาพที่คุณส่งมา ดูเหมือนว่าคุณกาลังดื่มนะ จากแก้วครับ
มันก็เกือบถูกอะเนาะอ่าชูกี่นิ้วตอนนี้ ผมกำลังชูกี่นิ้ว
คุณชูชูนิ้วครับ
แล้วถ้าอย่างนี้ล่ะ กี่นิ้วครับ
คุณชู four นิ้วครับ
กี่นิ้วครับ ชูกี่นิ้วครับ
คุณชู five นิ้วครับ
โอเค ก็คร่าวๆได้ พูดภาษาอื่นได้ไหมนอกจากภาษาอังกฤษกับไทยเนี่ย ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่น แนะนำตัวยังไงดี สมมุติว่าอ่าตั้งชื่อให้ตัวเองไปเลย
สวัสดีครับ ผมชื่อ ชื่อของคุณ ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ชื่อของคุณ โอเค เป็นภาษาญี่ปุ่นสิ
ขอโทษครับ ผมไม่สามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้ครับ
แต่สอนภาษาญี่ปุ่นได้ใช่ไหม
ผมสามารถช่วยสอนภาษาญี่ปุ่นให้คุณได้ครับ คุณต้องการเริ่มจาก
เอ่อขอทักทายเบื้องต้นแล้วกัน ทักทายเบื้องต้น
แน่นอนครับ เรามาเริ่มจากคอทักทายง่ายๆกันก่อนไหมครับ
ผมควรจะทักทายยังไง
คุณสามารถทักทายด้วยคีว่าคุนิชิวะโคนิจิวะครับ ซึ่งแปลว่า สวัสดีในภาษาญี่ปุ่นครับ
โอเค โอเค ดังนั้นก็น่าจะเห็นแล้วว่าเออมันมีการ response โต้ตอบที่ไวระดับหนึ่ง ยังไม่ต้องไปแชร์หน้าจอเพื่อบอกว่าทำอะไรอ่ะเนาะงั้นก็แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่อีกทีหนึ่งนะ ก็ถือว่าไวระดับหนึ่งนะกับตัวการปรับ ทีนี้มันจะมีความไวอีกแบบหนึ่งคือปรับเป็น conversation นะครับ จะยิ่งไวขึ้นนะฮะ แต่ก็จะเป็นการโต้ตอบที่ไม่สามารถวิเคราะห์อะไรได้มากมายมากก็คือจะเป็นการคุยกันปกติเลยนะครับ หน้าจอที่ผมทำไว้จะมีอวตารเนาะผมสามารถปรับ inspect เพื่อไปเปิดใน iPad หรือ แท็บเล็ต ได้ มันก็จะเป็นรูปแบบนี้นะการใช้งานก็จะต้องเลือกโมเดลก่อนอีกที เปิด toggle แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ ยู อาร์ แอล ที่ใช้ได้เลยเนี่ยก็เดี๋ยวจะ ให้ลอง test กันที่ลิงก์ใต้คำอธิบายในคลิปวิดีโอก็ได้นะครับตัวนี้ส่วน tutorial เดี๋ยวตามไปนะครับ การ integrate กับตัว Ready Player Me นะครับ ทรี ดี จริงๆก็จะเป็นตัวอื่นก็ได้โมเดลที่เป็น Brain Shape ตัวอื่นก็ได้ จับมาแล้วก็ใช้ Relay Server เนี่ยรับเสียงจากเว็บ เอ พี ไอ แล้วก็ใช้ตัว volume ของเสียงนะครับ มาทำให้มันขยับ ตัวนี้ก็ถือว่าสามารถปรับได้ระดับหนึ่งครับผม